ใช่
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ไปฮะไปเลยไปเลยเราไม่ซีเรียสเดี๋ยวเราสิบห้านาทีนะ เอาก็ได้ฮะ มาเลย โอ้โหสิบห้านาทีเดี๋ยวนะขอนั่งดูเพลินๆเลย
เฮ้ยของใครอ่ะ เฮ้ย
เอาค่อยๆกันมานะไม่ต้องรีบ เบอร์สามฮะ เบอร์หนึ่งเบอร์เออมาอ่ะเอา เบอร์สี่เบอร์เจ็ดเบอร์ห้า เบอร์สองไม่ต้องรีบเลยมีเวลาเยอะเลยอ่ะ <laughs> เบอร์สามฮะเบอร์หนึ่งฮะเอออารมณ์มันก็จะประมาณชิวๆ ไม่ต้องรีบร้อน เบอร์เจ็ดฮะไม่ต้องรีบ เบอร์สี่เบอร์ห้า เบอร์สองฮะ เบอร์สามเบอร์หนึ่ง อ่าไม่ต้องรีบฮะค่อยๆไป
แม่งเลี้ยวเยอะกว่า
เบอร์เจ็ดฮะ เบอร์สี่ฮะ เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์ห้าเบอร์สามฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรกันน่ะ
สลับ
เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้ใจเย็นเอาเก้าอี้ไหมข้างบน
เบอร์เจ็ดฮะเบอร์เจ็ดระวังด้วยนะฝาหายไปแล้วนะเบอร์เจ็ดนะระวังด้วย เบอร์สี่ฮะ เบอร์สามฮะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองฮะ เบอร์ห้าฮะ ถ้าเรือจะไม่ไหวเอาเข้ามาได้นะฮะ เบอร์สี่เบอร์สามฮะ เรือไม่ไหวรีบเอาเข้านะฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สองฮะ
ห้านาทียัง
มามาไปเรื่อยๆฮะเราชิวๆฮะ เบอร์ห้าเบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์หนึ่งฮะ
ใครมากวนละ เดี๋ยว
เบอร์สองฮะ
โอ้ยแดดลืมใส่แว่น
เออ แม่งอยู่กับหัวไม่ยอมใส่
เบอร์เจ็ดฮะเบอร์สามฮะ
มันร่มไง
เบอร์ห้าฮะ เบอร์สี่เบอร์หนึ่งโหเบอร์เจ็ดเขาสู้ไว้เบอร์เจ็ดสู้ไว้ไม่มีฝาแต่ฉันจะเอาอ่ะ <laughs> ฉันจะเอาอ่ะ เอาเว้ย เบอร์สองฮะ เบอร์สามฮะ เบอร์เจ็ดฮะ เบอร์สี่เบอร์หนึ่งเอ้ยเบอร์เจ็ดใจนายหล่อมากฮะผมบอกเลยฮะฝาไม่มีอ่ะฉันจะเอาเบอร์ห้าฮะ เบอร์สามฮะเบอร์สองฮะ
โอ้ยแดด มองไม่เห็น
เบอร์เจ็ดฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สี่ฮะ เบอร์ห้าเบอร์สาม เบอร์สองฮะ เวลาอีกยาวไกลนะฮะเบอร์เจ็ดฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สี่ฮะเพิ่งผ่านไปสามนาทีกว่าๆเองฮะ เบอร์สามเบอร์ห้าฮะยังอีกนานเลย
ลักกี้สักตัวไหมครับข้างบน
อ่า ครอบครัวนักแข่งนะเขาหิวน้ำก็บอกให้หยิบน้ำมาให้นะฮะ เบอร์หนึ่งฮะเบอร์เจ็ดฮะเอ้ยเบอร์เจ็ดผมยังอยู่ เอาเว้ยเอาเว้ย เบอร์สี่ฮะเบอร์สามฮะมีเรือคว่ำนะฮะระวังด้วย เบอร์ห้าฮะมีเรือคว่ำทุ่นขวามือนะฮะระวังกันด้วย ยาวๆฮะยาวๆ เอาสั่งหมูกระทะหน่อยเร็ว <laughs> เบอร์หนึ่งฮะโอ้ยไปเร็ว ยังอีกเยอะ เบอร์เจ็ดฮะ เบอร์สี่ฮะเบอร์สามฮะ เบอร์ห้าฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์เจ็ดฮะ เบอร์สี่ฮะ เบอร์สามฮะเอามีความไปอีกหนึ่งตายแล้ว
ห้านาทีผ่านไป
ห้านาทีผ่านแล้วพี่น้องห้านาทีผ่านแล้ว เหลืออีกสิบเอง เบอร์หนึ่งฮะ เหลืออีกสิบนาทีเอง โอ้โห เบอร์เจ็ดฮะ อ้าวอ้าว เบอร์สี่ฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สามเบอร์สามอ่าเบอร์สามขอเปลี่ยนแบตแล้วเบอร์สามขอเปลี่ยนแบตแล้วฮะอันนี้ เอ้ย เบอร์เจ็ดฮะ เอ้ยยังสู้กันอยู่ยังสู้กันอยู่ฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เร็วจะแก้ไขรีบแก้ไขยังมีเวลาฮะ เบอร์สองฮะ เบอร์สี่ฮะเบอร์เจ็ดฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สองฮะ เอารีบแก้ไขรีบลงนะ เฮ้ยเหลือวิ่งกันอยู่สี่ลำเองเว้ย เบอร์สี่ฮะเบอร์เจ็ดเบอร์หนึ่ง เอาเร็วฮะเอาลำนู้นอะไรลำนู้นไม่ไหวเข้ามาเร็ว ลำนู้นไม่ไหวเข้ามาแก้ไขก่อนไหม เอาเว้ยเปลี่ยนเว้ยเอาเบอร์เจ็ดเปลี่ยนแบตแล้วไปแล้วฮะไปแล้วฮะ เบอร์สองฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เอ้ยเบอร์สี่เอาเบอร์สี่เบอร์สามทำไมรัดทุ่นทั้งคู่เนี่ยเบอร์สามฮะไปเลย เบอร์สี่ฮะอ่าแม่งรัดชวนกันรัดทุ่นด้วย <laughs> อ้าวสามลำนี้ เก็บรอบฮะสามลำนี้เก็บรอบเร็ว เบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สาม
แปดนาทีค่ะ
ไปฮะยังเหลืออีกแปดนาทีฮะโอ้ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะหิวน้ำยังนักแข่งหิวน้ำยังเอ่ย <laughs> เอาเลยฮะเบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สามฮะ เบอร์เจ็ดเบอร์สองฮะ โอ้ยสุดอะสุด เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สามฮะทำไมอ่ะบอก ไม่เป็นไร เบอร์สองเบอร์เจ็ด เอา เร็วนักแข่งหิวน้ำยังเบอร์สามฮะ อ๋อเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งฮะโอ้ไปเบอร์หนึ่ง เอาเว้ย เบอร์เจ็ดฮะ เร็วเอ้ยเข้ามา เอาเข้ามาเข้ามา เบอร์สองฮะเบอร์สามฮะ เบอร์ห้าฮะ
จำที่ไว้พี่จำที่ไว้ เดี๋ยวไปเอาตอน
ยิบฮะ เบอร์สามฮะ เบอร์ ห้าฮะ <laughs> โอ้ เบอร์สามฮะ เอาพี่เบอร์เจ็ดไปไหนเบอร์เจ็ดไปไหนฮะเนี่ย
จมไปแล้วครับ
อ้าว เบอร์ห้าฮะจมตรงไหนไกลไหม มันอยู่ในลายไหม อยู่ในลายด้วยโอ้ <laughs> โอเคเอาไปแช่เย็นก่อนละโอเคฮะเบอร์สามฮะ เบอร์ห้าฮะ โอ้โห กี่นาทีแล้ว
เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายค่ะ
เบอร์สามฮะ อีกห้านาทีสุดท้ายฮะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เบอร์สี่ฮะ ยินดีกับพี่ที่ยังยืนอยู่เสียใจกับพี่ที่ยังนั่งพักไปแล้วนะฮะ เบอร์ห้าฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สามฮะ เบอร์สี่ฮะแล้วฮะยังมีเวลาฮะยังมีเวลารอบยังเดินได้อยู่ฮะยังมีเวลา เบอร์สองฮะเบอร์หนึ่งฮะ เบอร์ห้าฮะ โอ้ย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  เบอร์สี่ฮะเบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สองฮะ เบอร์ห้าฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สี่ฮะ เบอร์สองครับ เบอร์ห้าครับเบอร์หนึ่งครับ โอ้ใจเย็นๆให้อีกสี่นาทีอีกสี่นาที เบอร์สามครับ อีกสี่นาทีให้อีกสี่นาทีแล้ว เบอร์สี่ฮะ เบอร์สองเบอร์หนึ่ง เบอร์ห้า เบอร์สาม อีกสี่นาทีเองไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบเลย เบอร์สี่ฮะเบอร์หนึ่งฮะโอ้เบอร์หนึ่งเขาพยายามเก็บรอบฮะตอนนี้เบอร์หนึ่งพยายามเก็บรอบนะฮะ เบอร์สองเบอร์สามแต่ตอนนี้เบอร์สามน่ากลัวสุดนะฮะตอนนี้เบอร์สามเนี่ยน่ากลัวสุดนะตอนนี้ ระวังด้วย เอ้ยแซงกันเห็นเห็นแซงกันเห็นเห็นเอ้ยไม่ได้ไม่ได้อันตรายอันตราย เบอร์หนึ่งฮะเบอร์สี่ฮะอันตรายฮะตอนนี้เอ้ยเอ้ยเอาดิอันนั้นนั่นนั่นแน่นั่นแน่ เบอร์สามฮะเบอร์สองฮะเบอร์สองสู้ไม่ได้จะชนอย่างเดียวเลยฮะเบอร์สอง เอาเร็วฮะอีกสามนาทีเองเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบอร์หนึ่งเบอร์สี่เบอร์สามโอ้ยฟัดกันหน้าดู เร็วเอ้ย เบอร์สองฮะ ไอ้ลำกลางบ่อยังไงลำกลางบ่อนี่ยังไงฮะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนแบตครับแบตหมด
โอ้ยระวังด้วยนะเพื่อนกำลังเข้าท่านะระวังเบอร์หนึ่งฮะ เร็วเร็ว ไปโอ้ยไปไปเบอร์สี่เบอร์สามฮะเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย ตายตายตาย เบอร์สองฮะ
เหลืออีกสองนาที
เบอร์หนึ่งอีกสองนาทีเร็ว สองนาที เฮ้ยเบอร์สามมาดีเว้ยเบอร์สามฮะเฮ้ยเบอร์สามมาดีเว้ย เฮ้ย เอาเว้ยเบอร์สี่ฮะ มาเว้ยเขาไล่รอบแล้วนะเขาไล่รอบแล้วตอนนี้ เบอร์หนึ่งฮะเบอร์สองฮะ เอาเว้ยเขามานะเขามานะ เบอร์สามฮะเอาเว้ย เอาเว้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วพวกมึงเดี๋ยวใช้คำว่าพวกมึงแล้วแต่มึงโดนกูพวกมึงโดนกูไปแล้ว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 มึงโดนกูเบอร์สี่ฮะเบอร์หนึ่งฮะมาแล้วมึงโดนกู โอ้ยเบอร์สองฮะเบอร์สามฮะแต่ละทุนนะเบอร์สามละทุน เบอร์สามละทุนนะฮะ เออเอาเว้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูชดชดเทินทดเอา ไอ้กูกูเจ๋งพอเดี๋ยวกูน็อกเอาเดี๋ยวกูน็อกเอากูเจ๋งพอนี่ เห็นไงต่อให้ด้วยกูต่อรัดทุน เบอร์หนึ่งฮะเบอร์สี่ฮะเบอร์สามฮะมาแล้วมาแล้วโดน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 ฮะโดนฮะ
นาทีสุดท้ายนะคะ
เบอร์สองฮะนาทีสุดท้ายฮะนาทีสุดท้ายเอาแล้วกูว่าเบอร์หนึ่งก็โดน เบอร์หนึ่งแม่งก็โดนหนึ่งฮะ เบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สามฮะมาแล้วมาแล้วตามลายน้ำด้วยตามแล้วด้วย เบอร์สี่ฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ เกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยน เบอร์สองฮะ เบอร์สามฮะมาแล้วมาอีกแล้ว เบอร์หนึ่งฮะ
สามสิบวิ
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้ายเบอร์สี่ฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยบานบานดูดูบานเข้าด้วยเป็นไงบานเข้าด้วยโอ้รอด้วยโอ้รอด้วยโอ้โคตรโหดรอด้วยอ๋อ เอ้ยเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งฮะโอ้รอด้วยโอ้โคตรโหดอ่ะ
อะไรฝาไม่มีเปิดประทุนไป
เบอร์ห้าฮะ
สุดท้ายนะคะ
เบอร์สี่ฮะ หมดเวลาเข้าเลยนับรอบสุดท้ายเร็วเข้ามานับรอบสุดท้ายฮะได้ทุกท่าน เบอร์สองฮะเบอร์เบอร์หนึ่งฮะ ไหวไหมเบอร์สามได้อีกรอบนะ เร็วเอาให้แบบสุดที่สุดอะ ได้ทุกคนได้ทุกคนเบอร์ห้าเข้าฮะ เบอร์สามเข้าฮะเบอร์สี่เข้าฮะมาเดี๋ยวประกาศกันเลยเร็วๆนี้
แบต
พอดีเป๊ะสามก้อนพอดีเป๊ะเลยครับ
ไม่รัดกุ้งสองรอบนะพี่
มันโดดมันโดดเรือมันโดดฮะ
เอ้ยได้ได้
ไปไปริ้วเลย
แบตแบตที่ไปถอดเลย
หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ผมลืมไปว่าเดี๋ยวน้ำมันเข้าแล้วท้ายมันจม เวลาน้ำมันเข้าท้ายอะพี่โอ ท้ายมันจมปุ๊บตะเกียบเลยพลิกกลับมาได้ เกือบแล้ว
อ๋อพลิกได้เหรอ
เออแต่ต้องรอหน่อยให้น้ำมันเข้าไปหน่อย ให้น้ำมันเข้าจนท้ายจม
นี่ยังไง
เอสไอไงครับ
แจ๋วเลยแจ๋วอ่ะ น่ามีมีโพเดียมนะ
ฮะ น่าจะมีใช่ไหม
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
ไปฮะ
ต้องมาดู
รัดคุณไปสองรอบมันมีความรอบสุดท้ายพี่เปิดเก้าสองรอบแรกพี่เปิดแปดสิบห้า รอบสุดท้ายพี่เปิดเก้าสิบห้ายังเปิดไม่เต็มเลย เห็นอาการแล้วมันเด้งเห็นว่ามันพลิกกลับสองรอบอะถ้าเอาเรือย้อนมาก็จบคว่ำ
ยังบอกเลยว่าที่น่ากลัวอยู่ที่ลำซีเบอร์สามเนี่ย ตอนนี้ แม่งคว้าน้ำพลิกไงไปต่อ
ไปต่อเลย
ไม่ต้องรัดแบตด้วย
ไม่แล้วมัน
ใช่เครื่องดีเบิ้ลเบิ้ล